กับเอ่อรายการต่อไปหลังเสร็จภารกิจซีเกมส์กดดันไหมคะกับ
ค่ะ
VNL ปีนี้
อ๋อสำหรับตัวหนูเองหนูไม่ได้รู้สึกว่ากดดันนะคะก็คือเราเริ่มนับหนึ่งใหม่มันก็เป็นก้าวแรกของเราหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่าความกดดันค่ะ
ค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆนิดนึงเพิ่งประสบความสำเร็จจากซีเกมส์
ก็ก้าวแรกของเราจริงๆก็คือตอนซีเกมนั่นแหละค่ะมันเหมือนกับการเขาเรียกว่ารวมทีมกันครั้งแรกหลังจากที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองเราก็มีเวลาในการรวมตัวกันประมาณสองอาทิตย์ก่อนซีเกมแล้วก็ซีเกมอีกสองอาทิตย์ก็เท่ากับประมาณหนึ่งเดือนค่ะแล้วหลังจากนี้ค่ะก็คือจะบทเป็นบทพิสูจน์ของทีมเราแล้วจริงๆว่าเราสามารถพยุงกันไปได้ไกลขนาดไหนเราสามารถรวมทีมกันแล้วก็แบบช่วยกันได้มากน้อยขนาดไหนกับระยะเวลาที่เราเก็บตัวกันมาหนึ่งเดือนค่ะ
ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจต่อค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมแบบเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเราเยอะๆค่ะหนูเชื่อว่าแมตช์ VNL ในปีนี้จะเป็นแมตช์ที่ทุกคนแบบอยากจะเห็นแน่นอนพวกเราเองเหมือนกันค่ะพวกเราเองก็อยากจะเห็นตัวเองในแมตช์ VNL แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วก็ผลการแข่งขันก็ค่อนข้างที่จะดีใจมากๆค่ะ ไม่ใช่ว่าพึงพอใจเลย คือดีใจมากๆกับผลการแข่งขันที่ออกมาได้เหรียญทองนะคะ แล้วก็ก็คือถูกใจคนไทย เพราะว่าคนไทยที่เชียร์เราเนี่ยค่ะ ทุกๆคนเลยก็บอกว่าให้เอาเหรียญทองมาฝากเราด้วย แล้วก็ทำตามที่เราบอก ทำตามสัญญาค่ะ
ค่ะกับรายการต่อไปมันก็หนักขึ้นกว่าเดิม VNL
ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์ต่อๆไปนะคะ ในเมื่อเราเริ่มต้นที่ดี แมตช์ต่อไปก็คิดว่าจะดีแล้วดีมากๆค่ะ แล้วก็สนุกค่ะ
มันน่าจะลงตัวดีขึ้นไหมคะเพราะว่าแต่ว่ามันก็มีทีมคนอื่นเข้ามาเพิ่ม
คือความลงตัวนั้นน่ะ เราอยากให้มองว่าจริงๆแล้วมันมันลงตัวตั้งแต่หลายๆปีที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกไปโชว์ฝีมือ แล้วก็ลวดลายให้เห็นค่ะ ว่ามันเป็นยังไงความลงตัวของเราจริงๆมันทุกคนอาจจะมอง pattern ที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องเป๊ะต้องเป๊ะแต่จริงๆแล้ว ถ้าเรามองให้มันเป็นศิลปะของการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆอ่ะมันคือความลงตัวที่ที่ที่แท้จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเราเล่นออกไปเรื่อยๆค่ะ นี่คือศิลปะของวอลเลย์บอลเนี่ยค่ะ
ฝากถึงแฟนๆที่อยากเห็นในเวที VNL หน่อย
จริงๆแล้วหนูว่าทุกคนอ่ะเราไม่ไหวแล้วแหละ เราไม่ไหวแล้วแหละที่จะดูว่าเฮ้ยเต็มฟอร์มเต็มเต็มความปังของทีมชุดนี้มันคืออะไร แต่ว่าอยากจะขอออกตัวก่อนเลยว่าในซีเกมเนี่ยเรายังเก็บไว้อยู่นะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าเรามีแค่นี้ เรายังเก็บไว้อยู่แล้วดังนั้นอยากให้ติดตามที่ VNL เราจะออกหมดเลย เพราะว่าเราอะ target ของเราเนี่ยเราไม่ได้ซ้อมเพื่อที่จะเจอในอาเซียน แต่เราก็ไม่ได้ประมาทนะคะ เราซ้อมเพื่อที่จะไป VNL ดังนั้นแล้วเราอยากให้ทุกคนติดตามใน VNL เพราะว่าหนูเองก็รอไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าหนูเองก็รู้สึกว่าแบบ คืออยากจะโชว์มากกว่านี้ในที่ซ้อมมาแต่ว่าไม่สามารถที่จะโชว์ไปหมดได้เพราะด้วยด้วยเงื่อนไขของโค้ชที่ให้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ